สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านมีอ้อยเองนะคะ ในคลิปนี้มีอ้อยจะนำเสนอเมนูตามฤดูกาลเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูของมะม่วงนะคะ มะม่วงตามฤดูกาลจะมีรสชาติที่หวานหอมและมีราคาถูก มีอ้อยจึงอยากจะชวนท่านผู้ชมนะคะ มาทำข้าวเหนียวมะม่วงใบเตยแบบน่ารักน่ารักตามสไตล์ของมีอ้อยที่สามารถนำไปทำบุญหรืองานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆ หรือจะทำเป็นของฝากหรือของขวัญให้กับคนที่ท่านผู้ชมรัก หรือจะทำไว้ทานเองที่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกมีอ้อยนำข้าวเหนียวเคี่ยวงูใหม่ มาล้างน้ำให้สะอาด มีอ้อยจะล้างหลายครั้งเลยนะคะ ล้างจนน้ำใสเลยค่ะ ในสูตรนี้มีอ้อยไม่ได้ใช้สารส้มนะคะ เพราะว่าไม่มี ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีสารส้ม ให้ใช้ก้อนสารส้มแกว่งในน้ำล้างข้าวเหนียวสักพักหนึ่ง และให้ท่านผู้ชมชิมน้ำซาวข้าวเหนียวนะคะ ถ้ามีความฝาดให้หยุดแกว่งสารส้มทันที แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นล้างน้ำให้สะอาด จนกว่าน้ำจะใสค่ะ สารส้มนะคะจะช่วยให้ข้าวเหนียวนะคะ มีเม็ดที่สวยใสไม่แตกหักง่าย หลังจากที่มีอ้อยได้ล้างน้ำจนน้ำใสและข้าวเหนียวสะอาดแล้วนะคะ มีอ้อยจะนำแช่น้ำนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่านะคะ จะพักทิ้งไว้อย่างต่ำ หก ชั่วโมง หรือค้างคืนยิ่งดีค่ะ หลังจากที่มีอ้อยพักแช่น้ำไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ มีอ้อยรินน้ำออกทิ้ง ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีอ้อยมีข้าวเหนียวนะคะ ที่ล้างน้ำเมื่อสักครู่ ห้าร้อย กรัม น้ำกะทิ สามร้อย กรัม น้ำตาลทรายขาว สองร้อย กรัม น้ำใบเตยเข้มข้น หนึ่งร้อย กรัม เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา ใบเตยขมวดเป็นปม สอง ขมวด ขมวดละ สามถึงสี่ ใบ งาดำและงาขาวคั่ว ปริมาณแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะ ต่อไปเป็นส่วนผสมของน้ำกะทิราดข้าวเหนียวนะคะ มีกะทิ สี่ร้อย กรัม แป้งข้าวโพด สอง ช้อนชา วานิลา หนึ่ง ช้อนชา เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา มะม่วงสุกปริมาณแล้วแต่ท่านผู้ชมต้องการนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะทำการนึ่งข้าวเหนียว โดยเทข้าวเหนียวนะคะ ลงไปในชั้นวางนึ่ง ที่มีผ้ารองนึ่งข้าวเหนียวนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะเกลี่ยข้าวเหนียวให้กระจายทั่วชั้นนึ่งข้าวเหนียว และมีอ้อยจะทำหลุมตรงกลาง เพื่อให้ไอความร้อนของน้ำนะคะ ระบายและทำให้ข้าวเหนียวนะคะ สุกทั่วถึง หลังจากนั้นมีอ้อยใส่ใบเตยหนึ่งขมวดลงไปและทำการปิดผ้า มีอ้อยตั้งหม้อโดยใส่น้ำไม่ถึงครึ่งนะคะ ใช้ไฟแรงรอจนน้ำเดือด เติมใบเตยหนึ่งขมวดลงไป และวางชั้นนึ่งข้าวเหนียว ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจาก ยี่สิบ นาที มีอ้อยจะทำการกลับข้าวเหนียวนะคะ เพื่อให้ข้าวเหนียวอีกด้านหนึ่งสุกทั่วถึง ถ้าหากท่านใดนะคะ มีภาชนะสำหรับนึ่งที่มีขนาดใหญ่ เวลานึ่งข้าวเหนียว ยี่สิบ นาทีถึง ยี่สิบห้า นาที ก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องทำการกลับด้านของข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ แต่ภาชนะนึ่งของมีอ้อยมีขนาดไม่ใหญ่ จึงทำให้ข้าวเหนียวของมีอ้อยยังสุกไม่ทั่วถึงนะคะ หลังจากที่มีอ้อยพลิกกลับด้านข้าวเหนียวจนทั่วแล้ว มีอ้อยจะเพิ่มน้ำที่หม้อนึ่งนะคะ โดยใส่น้ำไม่ต้องถึงครึ่งของหม้อนึ่งนะคะ เพราะว่าชั้นวางนึ่งข้าวเหนียวของมีอ้อยมีลักษณะก้นลึกนะคะ มีอ้อยจึงใส่น้ำไม่ถึงครึ่งค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำสัมผัสข้าวเหนียวโดยตรงและทำให้ข้าวเหนียวแฉะนะคะ หลังจากนั้นรอจนน้ำเดือดและนึ่งต่อด้วยไฟแรงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ช่วงระหว่างที่รอข้าวเหนียวนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที มีอ้อยจะมาทำกะทิเพื่อนำไปมูนข้าวเหนียวนะคะ ตั้งหม้อเติมกะทิ สามร้อย กรัม และทำการเปิดไฟโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน เติมน้ำใบเตยเข้มข้น หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม น้ำใบเตยเข้มข้น มีอ้อยได้บอกไว้ที่ใต้คลิปสามารถเข้าไปดูได้นะคะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลทรายขาวและเกลือป่นละลายดี และคนจนกว่าส่วนผสมเดือดเล็กน้อยให้สังเกตลักษณะของขอบหม้อนะคะ เดือดจนเป็นฟองเล็กๆอยู่ที่ขอบหม้อนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ มีอ้อยปิดไฟและพักทิ้งไว้ก่อน เมื่อครบเวลาในการนึ่งข้าวเหนียวรอบที่สองนะคะ สิบถึงสิบห้า นาที มีอ้อยจะใช้เวลาในการนึ่งข้าวเหนียวทั้งหมดเป็นเวลา สามสิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะเช็คข้าวเหนียวของมีอ้อย เมื่อข้าวเหนียวมีอ้อยสุกได้ที่แล้วนะคะ มีอ้อยปิดไฟค่ะ และนำไปเทในชามผสม ในการทำข้าวเหนียวมูนต้องใช้ข้าวเหนียวที่นึ่งใหม่ๆนะคะ ร้อนๆ เมื่อใส่ส่วนผสมของกะทิน้ำเชื่อมสำหรับมูนข้าวเหนียวลงไปจะทำให้ข้าวเหนียวดูดซึมส่วนผสมได้ดี หลังจากนั้นมีอ้อยจะทำการเทกะทิน้ำเชื่อมใบเตยลงไป ก่อนเทให้ทำการคนส่วนผสมก่อนนะคะ เมื่อเทส่วนผสมของกะทิน้ำเชื่อมใบเตยจนหมดเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว มีอ้อยปิดฝาและพักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที ในช่วงระหว่างที่รอข้าวเหนียวมูนเซ็ตตัว ยี่สิบ นาที มีอ้อยจะทำกะทิราดข้าวเหนียวโดยตั้งหม้อนะคะ ใส่กะทิ สี่ร้อย กรัมลงไปในหม้อ ตามด้วยแป้งข้าวโพด สอง ช้อนชา ตอนนี้มีอ้อยยังไม่เปิดไฟนะคะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา และวานิลา หนึ่ง ช้อนชา ซอสกะทิในสูตรนี้นะคะ มีอ้อยขออนุญาตใส่กลิ่นวานิลานะคะ เพราะเด็กๆเขาชอบกลิ่นวานิลากันค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบกลิ่นวานิลานะคะ ก็ใส่ใบเตยนะคะ ลงไปในซอสกะทิ หลังจากที่ใส่ส่วนผสมจนครบเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยคนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็คนจนกว่าแป้งข้าวโพดนะคะ ละลายดีไม่เป็นเม็ดเมื่อแป้งข้าวโพดละลายดีไม่เป็นเม็ดแล้ว มีอ้อยเปิดไฟนะคะ โดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน แล้วก็ทำการคนส่วนผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมมีความเข้มข้น และเดือดเล็กน้อย หลังจากนั้นปิดไฟและยกลงออกจากเตา มีอ้อยจะนำส่วนผสมของซอสกะทินะคะ ไปกรอง กรองเพื่อให้ส่วนผสมของซอสกะทิมีความเนียน เมื่อทำการกรองส่วนของกะทิราดบนข้าวเหนียวมูนหรือซอสกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะพักทิ้งไว้ก่อน มีอ้อยจะไปดูส่วนของข้าวเหนียวมูนใบเตยนะคะ ที่หลังจากพักทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที มีอ้อยจะทำการคนส่วนผสมของข้าวเหนียวมูนอีกครั้ง ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะเตรียมแม่พิมพ์สำหรับกดซึ่งเป็นแม่พิมพ์กดขนมคุกกี้ลายการ์ตูน ท่านผู้ชมสามารถเลือกลายการ์ตูนอะไรก็ได้นะคะ มีอ้อยจะทำการปอกเปลือกมะม่วงนะคะ และเฉือนเนื้อมะม่วงให้เป็นชิ้นให้มีความหนาประมาณเกือบหนึ่งเซนติเมตร ความหนาบางของมะม่วงท่านผู้ชมสามารถกำหนดเองได้เลยค่ะ หลังจากที่เฉือนมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะใช้แม่พิมพ์นะคะ กดลงไปและใช้ฝ่ามือนะคะ กดอีกที และทำการสไลด์ถูๆไถๆเพื่อให้เสี้ยนของมะม่วงขาดออกจากกันนะคะ มะม่วงของมีอ้อยหนึ่งลูกจะทำการกดลายการ์ตูนได้ประมาณหกชิ้น ขึ้นอยู่กับขนาดของมะม่วงนะคะ ถ้ามะม่วงลูกใหญ่ก็สามารถกดเป็นลายการ์ตูนได้หลายชิ้นค่ะ ส่วนเศษมะม่วงที่เหลือนะคะ มีอ้อยไม่ได้ทิ้งนะคะ มีอ้อยจะเก็บไว้ทานค่ะ หลังจากที่ใช้พิมพ์กดเนื้อมะม่วงออกมาเป็นชิ้นๆแล้ว มีอ้อยจะนำพิมพ์ส่วนที่เป็นฝาที่มีลวดลายใบหน้าของการ์ตูน กดทับลงไปโดยใช้นิ้วมือค่อยๆไล่กดลายให้ทั่วพิมพ์ ตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ มีอ้อยจะทำการกดเนื้อมะม่วงเป็นลายการ์ตูนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ และพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะไปทำส่วนของข้าวเหนียวนะคะ โดยใช้พิมพ์อีกชุดหนึ่งชุบในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ก็ใช้น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้ค่ะ มีอ้อยจะทำการชุบน้ำมันทั้งสองส่วนเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวเหนียวเขาติดพิมพ์นะคะข้าวเหนียวจะได้หลุดออกมาง่ายๆค่ะ มีอ้อยจะตักข้าวเหนียวใส่พิมพ์นะคะ ท่านผู้ชมสามารถตักใส่พิมพ์ในปริมาณที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ มีอ้อยอยากจะแนะนำท่านผู้ชมนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมตักข้าวเหนียวใส่พิมพ์ไม่ต้องอัดแน่นเหมือนมีอ้อยนะคะ ถ้าอัดแน่นจนเกินไปเม็ดข้าวเหนียวจะดูไม่เป็นเม็ดนะคะ และจะดูไม่น่ารับประทานค่ะ หลังจากที่มีอ้อยใส่ข้าวเหนียวลงไปจนเต็มพิมพ์แล้วนะคะ มีอ้อยจะใช้ส่วนของพิมพ์ที่เป็นส่วนฝาค่อยๆกดและดันข้าวเหนียวออกมาตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ และนำส่วนของเนื้อมะม่วงที่เป็นลายการ์ตูนนะคะ วางไว้ด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟทานคู่กับซอสกะทิ และงาดำงาขาวที่คั่วสุกเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างคะข้าวเหนียวมะม่วงใบเตยลายการ์ตูนของมีอ้อย ท่านผู้ชมชอบไหมคะ แต่มีอ้อยรับรองว่าถ้าหากทางบ้านท่านผู้ชมมีเด็กๆเล็กๆนะคะ เขาจะต้องอยากทานข้าวเหนียวมะม่วงนี้แน่นอนเลยค่ะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าชอบฝากกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปของมีอ้อย ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ